สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน เมื่อวานนี้เซ็ตก็ยังคงมีอาการไม่ค่อยดีนะครับ ถึงแม้จะปิดบวกไป สองจุดหกสาม จุด โดยมูลค่าซื้อขาย สามหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่สาม ล้านบาท โดยเซ็ตยังคงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ จุด ในระหว่างวันก็พุ่งขึ้นไปสูง บวกไป เจ็ด จุด แต่ก็ทำโลเตี้ยลง ยังดีที่ท้ายตลาดยกหัวขึ้นมาปิดเป็นบวกไปได้ เซ็ตก็อยู่ในแดนบวกทั้งวันนะครับ มีเฉพาะช่วงเช้าที่ลงไปต่ำ ภาพกราฟเซ็ตก็ยังคงดูไม่ดี วันนี้แนวรับยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง จุด แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด เช่นเดิม เมื่อวานนี้นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศก็ยังคงเป็นฝ่ายซื้อนะครับ ส่วนอีกสามกลุ่มเป็นฝ่ายเทขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติเทขายออกมาเล็กน้อย สี่สิบสามจุดศูนย์แปด ล้านบาท กองทุนขาย สามร้อยสองจุดสามหนึ่ง ล้านบาท และโบรกเกอร์ขายมากที่สุด สามร้อยสิบจุดสามหก ล้านบาท รายย่อยซื้อ หกร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดหก ล้านบาท ถึงแม้ต่างชาติจะซื้อน้อย แต่ต่างชาติก็เป็นฝ่าย long ทีเฟกซ์ ซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง สัญญา ขณะที่กองทุนและนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศเป็นฝ่าย short ทีเฟกซ์ รายย่อย short ทีเฟกซ์ ขาย เก้าพันสองร้อยสิบสี่ สัญญา กองทุนขาย สามพันห้าร้อยหกสิบแปด สัญญา ในภาพรวมของการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง Robot Trade สี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีหุ้นที่โดดเด่นอยู่ทางฝั่งซื้อ คือหุ้น เอส พี อาร์ ซี และหุ้น บี แอล เอ ส่วนหุ้นที่ถูกเทขายได้แก่หุ้น M เอ็ม เค Restaurant ปิดติดลบไปมากถึง ห้าบาทสิบ สตางค์ ส่วน เค ซี อี และ ฮาน่า ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกเทขายด้วยเช่นกัน ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน หก หลักทรัพย์ หุ้นที่อยู่ส่วนบนของตาราง เป็นฝ่ายซื้อนะครับ โดดเด่นที่สุดก็คือ BDMS ปิดบวกไป เก้าสิบ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ซี พี โอ บวกไป หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ปตท.บวกไป ยี่สิบห้า สตางค์ หุ้น True และ เอส ซี บี ราคาไม่เปลี่ยนแปลง Advance บวกไป สอง บาท Delta บวกขึ้นมา สาม บาท และ KBank บวกขึ้นมา หนึ่ง บาท โดยมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ติดลบมากที่สุดก็คือ เอ็ม เค Restaurant นะครับ แต่ว่าหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดของ ทเวนตี้ Top Loss ได้แก่หุ้น Hana ซื้อขายกันที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท รองลงมาได้แก่ เค ซี อี ซื้อขายกันที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท คอมเซเว่น ก็ติดลบไป หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ซื้อขายกันที่ สี่ร้อยแปดสิบหก ล้านบาท หุ้น เอ เอ วี ก็ติดลบไป เจ็ด สตางค์ ลงมายืนที่ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท ทั้งฝั่งหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain ส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จ ราคาเด้งขึ้น เนื่องจากมีการประกาศงบผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ผลออกมาดี บริษัทมีกำไร โดยเฉพาะหุ้น BDMS โดดเด่นที่สุด และก็มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด รองลงมาได้แก่ SPRC Betagro บางกอกเชนฮอสพิทอล และหุ้น BLA รวมทั้งหุ้น KISS บวกไปสูงสุด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น BLA ที แอล ไอ และ BCH Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น เอ็ม เค Restaurant คามาดและ เอส จี ซี Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta BDMS และ ซี พี โอ Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ ซี พี เอ็น ซี พี Extra และ เอ็ม เค Restaurant วันนี้เราจะเข้าไปส่องกราฟหุ้นเชิงบวกนะครับ งบไตรมาสที่ สาม ออกมาดี บริษัทมีกำไร ราคาหุ้นก็เด้งขึ้น เราไปเริ่มกันที่ตัวแรก หุ้น KISS บวกไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมา สามสิบสี่ สตางค์ ขึ้นมาอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย สิบเจ็ด ล้านบาท หุ้น KISS ยังอยู่ในขาลง เบรก ห้าสิบสอง week low เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยทำจุดต่ำสุดไว้ที่ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ เมื่อวานนี้มี volume เข้า หุ้นดีดตัวขึ้นมา โดยเปิดที่บริเวณแนวต้าน สองบาทห้าสิบแปด สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ในช่วงท้ายตลาด ลงมาพักตัวบริเวณแนวต้านที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เทรดเก็งกำไรเราก็ใช้แนวรับ สองบาทห้าสิบแปด สตางค์ ซึ่งก็เป็นแนวต้านเดิมเมื่อวานนี้ และแนวต้านในวันนี้ แนวต้านแรกอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แนวต้านถัดไป สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Beyond Beyond ก็ลงมาทำราคาต่ำสุด เบรก ห้าสิบสอง week low เมื่อวันพุธที่ราคา สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ เมื่อวานวันพฤหัสมี volume เข้า หุ้นดีดขึ้นไปที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านอยู่ที่บริเวณราคา หก บาท ใช้แนวรับ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไป SPRC Star Petroleum Refining SPRC นี่ดูมาเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ หุ้นกลับมาเป็นขาขึ้น สามารถเบรกแนวต้าน ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ขึ้นไปได้ แล้วเมื่อวานนี้ก็มี volume เข้า หุ้นดีดขึ้นไป ทดสอบแนวต้านบริเวณ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ ท้ายตลาดย่อตัวลงมา หนึ่ง ช่อง ปิดที่ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ หก บาท ใช้แนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แถวแถวราคาเปิดเมื่อวานนี้ที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss แต่หุ้น SPRC ขึ้นมาสูงแล้ว รอซื้อตอนย่อจะเหมาะสมกว่านะครับ แต่ใครชอบเสี่ยงก็ซื้อไล่ราคา บริเวณแนวต้าน ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ แต่ตามเทคนิคแล้วบริเวณแนวต้านน่าจะเป็นจุดขายทำกำไรซะมากกว่านะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Inset Infraset หุ้น Inset ก็อยู่ในขาลง โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ แต่หุ้นลงมาไม่ถึง ทำจุดต่ำสุดและก็สร้างฐานใหม่ อยู่บริเวณ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า หุ้นดีดขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็พักตัวลงมาหนึ่งช่อง ปิดที่แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์พอดี แนวต้านในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ และ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ ใช้แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ ถ้าหลุด หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ จะกลับเป็นขาลง หุ้นตัวถัดไปหุ้น อี พี จี หุ้น อี พี จี กลับเป็นขาขึ้น โดยทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สองบาทสิบสอง สตางค์ ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก หุ้น อี พี จี Eastern Polymer Group กลับตัว V-shape ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกขึ้นมาทดสอบแนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ในครั้งแรกนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ครั้งที่สองในช่วงต้นเดือนมิถุนายน ขึ้นมาทดสอบครั้งนี้ก็ยังไปไม่ถึง ถอยลงมาพักลึก แต่ก็ไม่หลุดแนวรับ สองบาทสิบสอง สตางค์ จากนั้นขึ้นไปทดสอบครั้งที่สาม ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สามารถผ่านไปได้ ในช่วงปลายเดือนขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สามบาทสี่ สตางค์ แล้วลงมาพักตัวไม่หลุด สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ จากนั้นก็ทำราคาค่อยๆยกไฮยกโลขึ้นไปทีละสเต็ป จนขึ้นไปสวิงสูงสุดที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ จากนั้นก็ถอยลงมาพักตัวค่อนข้างลึกนะครับ ต่ำสุดไม่หลุดแนวรับ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า หุ้นดีดขึ้นไปปิดที่ สามบาทแปด สตางค์ ยืนเหนือแนวรับ สามบาทสี่ สตางค์ เทรดเก็งกำไร ถ้าหุ้นจะย่อตัวก็ไม่น่าจะหลุด ราคาเปิดเมื่อวานนี้ที่ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าหลุดราคานี้ก็มารับที่ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ เราอาจจะใช้แนวรับ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกในวันนี้อยู่ที่ สามบาทสิบหก สตางค์ แนวต้านถัดไป สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน และแนวต้าน swing high เดิมที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น FN FN Factory Outlet หุ้น FN นี่กลับมาเป็นขาลง ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ สามสิบห้า สตางค์ จากนั้นกลับตัวทำราคา ceiling ครั้งหนึ่งนะครับ พุ่งขึ้นไปยืนที่แนวต้านบริเวณ ห้าสิบสี่ สตางค์ จากนั้นก็พุ่งขึ้นไป ทำ high สูงสุดไว้ที่ หกสิบแปด สตางค์ แล้วก็ถอยลงมาพักตัวค่อนข้างลึก ปัจจุบันสร้างฐานอยู่บริเวณแนวรับ สี่สิบหก สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มี volume เข้ามา แต่ก็ไม่มากนะครับ หุ้นดีดขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ ห้าสิบสี่ สตางค์ แล้วย่อตัวลงมา หนึ่ง ช่อง ปิดที่ ห้าสิบสาม สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ สี่สิบหก สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้าน Take Profit แนวต้านแรกอยู่บริเวณ ห้าสิบแปด สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หกสิบสอง สตางค์ แนวต้าน swing high เดิมที่ หกสิบแปด สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นพราว พราว Real Estate หุ้นพราวนี้ก็เบรก ห้าสิบสอง week low เมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ราคา แปดสิบเจ็ด สตางค์ เมื่อวานนี้มี volume เข้านะครับ หุ้นพราวดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ แต่ก็มีแรงขายกดทับ ปิดลงมาต่ำกว่าราคาเปิด เมื่อวานนี้เปิดที่ เก้าสิบแปด สตางค์ ลงมายืนที่ เก้าสิบสี่ สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ยังคงเหมือนเดิม ใช้แนวรับ แปดสิบเจ็ด สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้าน Take Profit อยู่ที่ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น บี แอล เอ Bangkok Life Assurance หุ้น บี แอล เอ ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ราคา สิบสี่ บาท จากนั้นก็กลับตัว V-shape กลับเป็นขาขึ้นนะครับ ทำ high สูงสุดไว้ที่ สิบเก้าบาทหกสิบ สตางค์ แล้วย่อตัวลงมา ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มี volume เข้า งบผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ออกมาดีนะครับ หุ้นพุ่งขึ้นไป โดยเปิดที่ สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์ บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันพอดี แล้วก็ดีดขึ้นไปปิดที่ สิบเก้า บาท เทรดเก็งกำไร แนวต้านถัดไปก็คือ แนวต้าน swing high เดิมที่ สิบเก้าบาทหกสิบ สตางค์ ใช้แนวรับราคาเปิด สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ ซึ่งเป็นแนวรับที่กรอบราคาด้านล่าง ถ้าหลุด สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ กราฟจะออกมาไม่สวยจะกลับเป็นขาลงอีกครั้งนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นพีรพัฒน์ พีรพัฒน์เทคโนโลยี หุ้นพีรพัฒน์ทำฐานต่ำสุดไว้ที่ ราคา หกสิบแปด สตางค์ แล้วกลับตัวพุ่งขึ้นไป ทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ จากนั้นก็พักตัวลงมาค่อนข้างลึกเลยนะครับ ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ เจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ แปดสิบสอง สตางค์ แล้วถอยตัวลงมาทำจุดต่ำสุดที่ เจ็ดสิบ สตางค์อีกครั้ง เมื่อวานนี้ก็มี volume เข้า หุ้นดีดขึ้นไปปิดที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ เจ็ดสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้าน Take Profit อยู่ที่ แปดสิบสอง สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น ไอ เอ็น ดี หุ้น ไอ เอ็น ดี สามารถเบรกแนวต้านบริเวณ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม แล้วก็กลับตัวเป็นขาขึ้น ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบหก สตางค์ แต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาหุ้นถอยลงมาที่เดิมที่ เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ เมื่อวานนี้วันพฤหัสมี volume เข้า หุ้นเปิดที่ เก้าสิบแปด สตางค์ซึ่งเป็นราคาบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านทำไฮสูงสุดไว้ที่ หนึ่งบาทเก้า สตางค์ท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่ หนึ่งบาทห้า สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ เก้าสิบเจ็ด สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้าน take profit แนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทแปด สตางค์แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์และ หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์แนวต้าน swing high เดิมอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบหก สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น RBF หุ้น RBF อาร์ แอนด์ บี Food Supply RBF ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ สามบาทสี่ สตางค์จากนั้นกลับตัวขึ้นไป swing high สูงสุดที่แนวต้านบริเวณ สี่บาทสี่สิบ สตางค์จากนั้นก็ถอยลงมาพักลึกทำราคาต่ำสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ สามบาทสิบสอง สตางค์เมื่อวันพฤหัสเมื่อวานนี้มี volume เข้า หุ้นดีดขึ้นไปปิดที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ สามบาทสิบสอง สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้าน take profit แนวต้านแรกที่ สามบาทห้าสิบหก สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น BDMS BDMS นี่กลับมาเป็นขาลงอย่างน่าใจหายทำราคาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์แล้วก็ลงมาต่ำสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเบรก ห้าสิบสอง week low ที่ สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์ส่วนเมื่อวันพุธและวันพฤหัส BDMS มี volume เข้า พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์โดยทำ high สูงสุดไว้ที่ สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ท้ายตลาดพักตัวลงมาที่ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์เทรดเก็งกำไรก็มีแนวรับแนวต้านที่สำคัญ อยู่บริเวณ สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์นี่แหละครับ ถ้าผ่านไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ สตางค์ใช้แนวรับบริเวณ สิบเก้า บาท เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาอีกก็มารับแถวแถว สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น TMW บริษัทไทยมิตซูวา TMW ไม่ค่อยเข้าไปส่องนะครับ เนื่องจากเป็นหุ้นใหญ่ ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่เป็นที่นิยมสำหรับนักเทรดเก็งกำไร หุ้น TMW เมื่อวานนี้ประกาศงบผลประกอบการไตรมาสที่ สาม งบออกมาสวยงามนะครับ บริษัทมีกำไร ราคาหุ้นก็เลยดีดตัวขึ้น จากภาพกราฟจะเห็นว่า ราคาหุ้นเบรกแนวต้าน ห้าสิบสอง บาทขึ้นไป ปิดที่ ห้าสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านแรกอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาท แนวต้านถัดไป ห้าสิบห้า บาท ใช้แนวรับบริเวณ ห้าสิบสอง บาท ซึ่งเป็นแนวต้านเมื่อวานนี้เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาใครจะเล่นต่อ ก็มารับแถวแถว สี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น SNPS Specialty Natural Products SNPS ก็ดูไปเมื่อต้นสัปดาห์ ราคาหุ้น SNPS ก็อยู่ค่อนข้างต่ำ แถวแถวแนวรับ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ โดยมีแนวรับฐานต่ำสุดที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ห้ามหลุดแนวรับ สี่บาทสิบหก สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้นมี volume เข้า ขึ้นไปชนแนวต้าน สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์พอดี เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้าน Take Profit บริเวณ สี่บาทหกสิบหก สตางค์ ซึ่งก็อยู่ต่ำกว่าแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แถวแถวราคา สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ ก็ใช้แนวรับ สี่บาทสิบหก สตางค์เป็นจุด Stop Loss นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น BCH Bangkok Chain Hospital หุ้น BCH เบรก ห้าสิบสอง week low ที่ สิบบาทห้าสิบ สตางค์ ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ราคานี้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี้วันพุธมี volume เข้า หุ้นพุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ ท้ายตลาดพักตัวลงมาที่ สิบเอ็ดบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ก็ยังเป็นอุปสรรคที่สำคัญนะครับ เทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุด สิบบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุดจะกลับเป็นขาลง ส่วนถ้าเบรกแนวต้าน สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้านสำคัญถัดไปก็อยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบ และ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ หุ้นตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับ หุ้น CFRESH CFRESH Industry หุ้น CFRESH ก็อาการไม่ดีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เบรก ห้าสิบสอง week low ที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ ฐานราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ เมื่อวานนี้มี volume เข้ามาสนับสนุน แต่ก็ไม่มาก หุ้นดีดตัวขึ้นไปปิดที่ แปดสิบสี่ สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้าน Take Profit อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ใช้แนวรับ เจ็ดสิบแปด สตางค์เป็นจุด Stop Loss นะครับ หรือใครจะเสี่ยงใช้แนวรับที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์เป็นจุด Stop Loss ก็ยังพอสู้ไหว แต่ถ้าหลุด เจ็ดสิบห้า สตางค์จะกลับเป็นขาลงทันที ก็ต้องระมัดระวังให้มากเข้าไว้ เทรดเก็งกำไรก็มีข้อสำคัญคือ Stop Loss ต้องวางไว้ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เหมาะกับความสามารถรับความเสี่ยงได้ของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ